ถ่ายใช่ไหม จานหน่อย
เขาสั่งสองถุงเหรอ
เออ แล้วก็กะเพราอีก กะเพราไข่ไหมบอก
ไข่ดาว
มีไข่ดาวด้วยใช่ไหม มีว่ามันน้ำตาลหมด
ไม่ต้องใส่ก็ได้หรอ
บ่แซ่บ ผู้ใดห้ามบ่ให้แม่ใส่น้ำตาลกับผงชูรสเนี่ย ไม่อร่อยค่ะ มันต้องมีน้ำตาลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีน้ำตาลนะคะ แต่ในร่างกายคนมันก็ต้องมีน้ำตาลเหมือนกันค่ะ มาถ่ายเอาความหกติ
ถ่ายแต่หน้านะเนี่ย
เออ ถ่ายแต่หน้า จะมาถ่ายความหกเด้อ เพราะครัว
เอ้า อันนี้มีแล้วนี่
มีอะไร
แต่ก่อนมันไม่มีไง
เอาเก่ง มันก็เบิดไปแต่ละมื้อ เขาก็ต้องซื้อมาตัวเนาะเก่ง ก็สิให้มันเบิดแล้วก็เบิดเลยติ
ไม่ใช่ ปกติไม่ค่อยมีที่ว่ามันหายาก มันแพง
เออ มันแพง โลละ 80 นะเก่ง
อันนี้มันมีเยอะแล้ว ซื้อมา 2 โล 3 โลเลยนะ
จะมาว่าซื้อมา 5 โลพุ้น
เด้
พ่อแม่ไม่ยอมหรอก
ก็ใส่น้อยๆ สิ
บ่หน่อยดอก ใส่จนมันแซ่บขึ้นเลย เพราะว่าอันมันก็ไปอันนี้ ทุกอย่างมันก็แซ่บนะเก่ง ถ้าสมมติว่าใส่เครื่องมันน้อยมันก็ไม่อร่อย ไม่ชอบ โลละ 80 ผู้ใดมีบักพริกเยอะถือก็ส่งมาให้ในเด้อ
มีแหล่งซื้อถูกๆ เนาะ
โลละ 80 แต่ว่าแม่ต้องสวยนะคะ ดูสิเก่ง ถ้าไม่สวยแม่ไม่เอานะเนี่ย
อะไร ต้องลูกสวย
มะเขือเทศต้องลูกสวย เห็นไหม
ต้องแน่นอย่างเงี้ยเหรอ
แน่น ถ้าเละๆ แล้วก็ไม่สวยไม่เอานะคะ
เขาก็จะคัดให้เนาะ
คัดค่ะ ไม่คัดไม่ได้ค่ะ เมื่อรู้มาถึงฉันด่านะคะ อะไรเยอะแยะ ลูกค้าเยอะแยะ เก็ตอ่ะ
อ๋อ เก็ตเหรอ ลูกค้าเยอะแยะ
ป้าไปอีก
กินตำส้ม
มาซื้อตำส้ม
มากับใครนะหนู
มานู
ฮะ
มากับนู
เอเลนูล่ะ ไปออกงานที่ไหนวันนี้
ไปออก พากันย่างออกมาหากิน
จริง นั่งนี่ นั่งนี่แม่นบ่
ไม่ได้
มันร้อน
นั่งอยู่ในร้านเหมือนซ้อมตาย
นั่งหาหม่องเย็นมันไม่มีตรงนี้หรอก
ซื้อที่นี่ไปกิน ไปกินห้องไม่
แต่หาหม่องเย็นต้องมีคนนั้นน้ำโคราช
เนี่ย แม่ค้าเหงื่อเหงื่อเนาะ ขนาดคนยืนถ่ายก็ยังเหงื่อเลย ไม่แต่แม่ค้าก็ต้องเหงื่อ
ต้องมาเบาดอกว่า อันนี้สะอาดบ่ อันนี้สะอาดบ่ เหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ
เหงื่อออกหมด มันร้อน คนยืนซื้อก็เหงื่อออก
เฮียตัวซ้ำนี่เฮียหีซ้ำเลยค่ะ บ่ต้องมานู่นมานี่มานั่นดอก คนที่ว่าแม่น่ะ จกเบิ่งเจ้าของจะเทียบบ่
จกอะไร
จกหีเจ้าของ จกเบิ่งนะคะ อย่าว่าแต่ผู้อื่นหลาย อีหยังก็เกสกา
เออ
กินขาเด้อ
กินทา อ่ะแม่ กินน้ำพอน่ะ แล้วกะเพราให้เพิ่นอีกก่อน
กะเพราอีกหนึ่งกล่อง
กะเพราไข่ดาว
ติดได้พาลิปติด
มันเลิศเนาะ
ที่
ไม่ชอบอะ สีแดงแป๊ดๆ มันคือกะหรี่นะบ่เอา
แล้วอันนี้ไม่คือเหรอ
มันไม่คือค่ะเพราะว่าอันนี้สีมังคุดค่ะ
อันนี้คืออะไร สีมังคุด
มันนี่คือทาแป้งรองพื้น
เกตบางมื้อก็ให้กระทาในเกต บางวันมันก็เหมาะ บางวันมันก็ไม่ได้
ว่าเจ้าของหมุนหวยว่าก็อยากนั่นเนาะ อยากปล่อยอิสระเนาะ
ก็หกกระทาบางหันละเกต
เออ
นี่เที่ยวออกกล้องกับทุกว่าทา
ก็บ่ฮู้จักคำตอบแล้วเนาะ บางมื้อมันได้ บางมื้อมันก็บ่ได้จังซี่แหม
เออ
เรณูเกียรตินครทำไมไม่ลงรถน่ะ
โอ้ย
เขาเป็นคุณนายมึงบ่
ชีวิตเนี่ยเอา